อ่า เดี๋ยวตรงนี้น่าจะง่ายกว่า ไม่มีสองคน สวัสดีค่ะคุณมนนะคะ อันนี้คุณเจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเจ คุณเจเคยทำวิดีโอไว้2คลิปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นซื้อเซรั่ม
ใช่ค่ะ
ไปใช้เอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนคอร์สเสื้อใน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ผลมา2อย่าง
ค่ะ
ผลแรกตอนใช้เซรั่มหรือเรียนหรือว่าเสื้อในก่อนนะคะ
ซื้อเสื้อคอเสื้อในก่อนค่ะแล้วก็
อ่า
ลองใช้ลองใส่เสื้อในตามที่ครูบอก แล้วก็ได้ผลระดับหนึ่งจนมั่นใจแล้วก็ ลองซื้อเซรั่มครูมาใช้
อ่าแล้วตอนซื้อเซรั่มมาใช้ได้ผลไหมคะ
ตอนซื้อเซรั่มมาใช้ได้ผลระดับหนึ่งแต่จะบอกว่าวันนี้ที่มาเรียนเนี่ย
อ่า
จะได้ผลมากกว่าที่เราคิดอะค่ะ
วันนี้มาเป็น VIP นะคะ วันนี้มาเป็น VIP คือเห็นผลแล้วแต่ยังข้องใจใช่ไหมยังไม่ทันใจใช่ไหมก็เลยมาเป็น
ค่ะ
VIP ค่ะ พอมาเป็น VIP เรียนแล้วเป็นยังไงคะ
เรียนแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นในคลิปอะนะคะ เออเราคิดว่าเราทำถูกแล้วทำ เออทำถูกแล้วทำดีแล้วอ่ะแล้วมันก็เห็นผลแต่จริงๆมันยังไม่สุด
อื
ถ้าเราได้มาเรียนกับครูเองอ่ะจะรู้ว่าที่เราเข้าใจอ่ะมันยังไม่ทั้งหมดเลยมันแค่นิดเดียวเองค่ะ
ม แต่ตอนที่เรียนเป็นออนไลน์ตอนนั้นที่ดูคลิปวิดีโอก็ได้ผ่ล
ใช ก็ได้ผลก็ได้รับผลระดับหนึ่งแต่พอครูสอนเนี่ยจะรู้เลยว่า
อ่า
อุ๊ยสิ่งที่เราเข้าใจว่าอุ๊ยเราเข้าใจถูกที่เราทำอยู่อ่ะเราทำอยู่แล้วมันก็เห็นผลนะเห็นผลระดับหนึ่งแต่พอมาเจอครูเนี่ย มันแตกต่างเยอะเลย
<laughs> อันนี้จะบอกว่ามาเป็น VIP เถอะค่ะใช่ไหมคะ
ใช่
มันจะเสร็จเร็วมาก
อยากบอก อยากบอกสาวๆว่าก็เขินๆนิดนึงตอนเจอครูแต่ว่า
อ่า
กับผลลัพธ์ก็โอเคค่ะ
ก็โอเคนะ happy เลยนะอ๋ออันนี้ก็ขึ้นมาเยอะนะคะอันนี้ได้ไปเยอะเนาะได้ไปเยอะได้ความมั่นใจได้ความเข้าใจแล้วก็ได้ขนาดเบี้ยวกลับไปด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้จะถามว่าเคยไปสถาบันเพื่อนวดมาแล้วไปร้านเสริมสวยใหญ่ๆเพื่อนวดเราไม่พูดยี่ห้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเขานวดแล้วได้ผลเป็นยังไงมั่งคะ
เวลาเขานวดนะคะเวลาที่เขานวดเขาสอนเขานวดให้เราเขาแต่เขาไม่ได้สอนอะไร แต่อย่างเวลาเราเจอครูเนี่ยเราจะรู้เลยพอเราไปนวดกลับมาปุ๊บเนี่ย ที่สถาบันอ่ะ10 ครั้ง20 ครั้งเนี่ยเราเห็นผลแต่พออยู่ไปนานๆปุ๊บอ่ะเราไม่ได้เรียนคอร์สเสื้อในเราไม่รู้ปัญหาที่แท้จริงของเราเนี่ย ไปไปมันก็แบนลงไปเรื่อยๆแบนลงไปเรื่อยๆแล้วมันก็
หายไป
กลับสู่สภาพเดิม
เป็นเพราะว่าเขาเป็นพนักงานเขาเรียนแค่คำว่านวดเขาไม่ได้ให้ความรู้ลึกค่ะ
อืม
เขาไม่ได้อธิบายเพราะเขาไม่มีตรงนั้นแต่เขารู้มาว่าเขาต้องนวดตรงนี้10ทีตรงนั้น5ทีต้องโกยไปตรงนั้นโกยไปตรงนี้แต่ตอนนั้นก็ขึ้นเนาะใช่ไหมคะ
ขึ้นขึ้นขึ้นค่ะ
ขึ้น
แต่พออยู่ไปเหมือนเรารักษาเขาไว้ไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราจะป้องกันยังไงไม่ให้เขาหายไปอะค่ะ
แล้ววันเนี้ยเรียนกับครูแล้วคิดว่ารักษาเขาไว้ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะตั้งแต่เข้ามาดูครูตั้งแต่เรื่องเสื้อในก็โอเคก็เขาก็อยู่กับเรา
<laughs>
happy ค่ะ
อ๋อนะคะแล้วจริงๆก็บอกว่าแต่งงานแล้วมีลูกแล้วใช่ไหมแต่ยังอยากมีหน้าอกสวยๆครูก็ถามว่าเอ้าทำไมอะแฟนบ่นไหมไม่บ่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแฟนก็ไม่บ่นนะ
จริงๆเคยขอแฟนไปทำศัลยกรรมแฟนก็บอกว่า
อา
มันเจ็บ เขาไม่ได้รักเราที่ประมาณนี้แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า
เอ๊ย อา
มันเรารู้ว่าเขามีความสุขมากกว่าที่เรามีหน้าอกเหมือนคนอื่น
<laughs> อันเนี้ยทำเพื่อแฟนแต่จริงๆแล้วอะลูกค้าคุณผู้หญิงที่มาเรียนกับครูหลายๆท่านครึ่งต่อครึ่งเลยนะทำเพื่อแฟนจริงๆแล้วแบบว่าอะฉันต้องสวยขึ้นฉันต้องบุคลิกดีขึ้นแฟนจะได้ภูมิใจหรือว่าเวลาเอากอดกันจะได้รู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงนะฉันไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหมข้างหน้าข้างหลังมีความแตกต่างใช่ไหม
อันนี้อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ออนเซ็นไม่ถึงญี่ปุ่นอันนี้ไปมาแล้วอายมาก
อา <laughs> เพราะ
อายมาก
ไม่
เพราะเวลาแก้ผ้าแล้วอาบน้ำเราไม่มีหน้าอก
เออเขาจะถามว่าเอ๊ะเขาผิดห้องไหมครับผู้ชายอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงสาวๆเตรียมตัวหมดโควิด
<laughs> โอ๊ย <chuckles> แต่ครูถามครูนะครูมีหน้าอกนะแต่ถามครูว่าไปออนเซ็นครูไม่ไปครูก็อายเหมือนกันไม่กล้าถอดนะคะ
อืม เคยไปเคยไปแล้วแบบมองหน้ากันแล้วแบบมันขำกันมากกว่ามันขำมากแล้วเรา ถ้าเรามีหน้าอกแล้วเราแบบเออโอเคอ่ะไอ้สรีระตรงอื่นอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเออเรามีนมบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกมันใช่ใช่
มันคงดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นแล้วนะคะวันนี้เป็นผู้หญิงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมเออเบี้ยวไปแล้วข้างหนึ่ง
ค่ะ
ที่สอนไปเนี่ยง่ายหรือยากคะ
ครูสอนไม่ยากนะคะแต่ว่าแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันถ้าเราดูคลิปครูจากที่ครู สอนตอนนวดเซรั่มอ่ะ เราจะไม่รู้จริงๆว่าเรามีปัญหาเนี่ยมีปัญหาอะไรและเราไม่รู้ว่าเราจะย้ายไขมันเราจากตรงไหนได้มากกว่า
อา เพราะวันนี้มาเจอครูจะบอกเลยว่าอยู่ตรงนี้เยอะตรงนี้น้อยตรงนี้จับแบบนี้นะคะ
อืม
เหมาะกับท่านี้อะไรเพราะครูเห็นตัวนะคะเห็นตัวเป็นๆแล้วเนี่ยจับต้องแล้วแล้วก็ดูลักษณะท่าทางแล้วก็ได้คุยในรายละเอียดว่าอาชีพอะไรทำอะไรปัญหามาจากอะไรนะคะก็แก้ได้
ใช่ แต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดใครขึ้นแล้วใครพอใจก็โอเคแต่ถ้าใครไม่พอใจอ่ะคิดว่ามาเจอครูสักครั้งก็ดีค่ะ
ทีนี้ครูจะถามว่าตอนที่ทำคลิปวิดีโอไว้นะคะว่าเวลานวดแล้วหน้าอกมันพลุ่งพล่านเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
อืม อืม อันนี้เวลาที่เราใช้ ตัวกระตุ้นน้ำเหลืองอะเวลาที่เรานวดเนี่ยเราจะรู้สึกเลยเราจะรู้สึกอย่างที่เคยบอกในคลิปอะค่ะว่ามันเหมือนเราให้ลูกกินนมอะ หน้าอก อะ
วิ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ด
ใช่ๆอันนี้อาจจะเป็นปัญหาของเราด้วยว่าที่ผ่านมาที่เราหน้าอกเราไม่ขยายในทั้งที่พี่ๆน้องๆเราขยายหมดเนี่ยเพราะว่าต่อมน้ำเหลืองเราอะไม่โอเค เราใช้โรลออนมากไปเราใช้มาตั้งแต่เล็กๆโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันจะทำให้มีผลอะไรแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเลิกใช้เพราะว่า
แล้วก็ไม่เคยทราบว่าผลข้างเคียงเป็นยังไง
ใช่ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยใครอยากเหม็นขี้เต่าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆไม่ใช่พอเราใช้ของครูเนี่ยกลิ่นตัวเราก็เบาลงไปอย่างเห็นได้ชัด
โดยที่ไม่ต้องพึ่งโรลออน
เออ
เพราะว่ามันเป็นตัวดีท็อกนะคะ
ใช่ ใช่
มันก็เอาของเสียออก เพราะฉะนั้นไม่มีของเสียอยู่ที่ตัวก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ ทีนี้ก็ใช้น้อยลงได้ เพราะว่ามันมีผลค่ะ มีอันตรายเหมือนกันนะคะ ในการที่จะเอากาวไปเคลือบรักแร้ไว้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณที่แบบว่ามาแบ่งปันมาบอกความในใจ happy ไหม
ค่ะค่ะ
happy น่าดูจะบานๆนิดนึงนะคะ
<laughs> อันนี้หน้าบานเองด้วยค่ะ
<laughs> ดูจะแบบว่าอารมณ์ดีเรียนเสร็จจะอารมณ์ดีทุกท่านเลยค่ะนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปก็ไปเพิ่มอีกข้างหนึ่งเอานะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ